ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่รายการ คิงกันทีวีอีกแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้นะผมก็เป็นคลิปพิเศษนะครับผม ของ ผมนะผมในเกม Kung Fu House นะครับผม ปกติผมจะลงคลิป หลายๆเดือนนะครับผม สัปดาห์ละ1คลิปไม่ก็เดือนละคลิปนะผมไม่ก็ หายยาวไปเลยนะผม 4-5 เดือนก่อนกว่าที่จะมาลงคลิปอีกนะครับผม สำหรับวันนี้นะผมก็จะมี2คลิปนะผมก็คือ คลิปแดกมาม่าที่ผมทำไปแล้วนะผมกับ คลิปนี้คือคลิปพิเศษนะผม ก็คือ เราจะมาตบปาโตเพื่อความมันนะผม อาจารย์โตนะจ๊ะจ๊ะแจ๊ะ มาครับผม มาตบจานโตครับผม เพื่อความสัใจส่วนตัวของเรานะ เห็นว่าเขายิงมากนะผม เขามาอยู่ที่อันดับที่2ได้ไง เราไม่ยอมครับผม กระบี่เดียวได้ตอนนี้เข้าไปแล้วครับผม มาทำไมครับผมโอ้โห กูไม่ได้แดกเลย <laughs> โอเควันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะครับผม สำหรับวันนี้นะผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กูจะบอกทำไม2รอบ